โอ้ทุกคน เอาเรื่อง นี่ครับ นี่ SR-X 4ขา โอ้โห ต้องใช้สวิงติดไม่เต็ม ไม่ใหญ่มากแต่ก็ได้นะครับโอเคตักข้างล่างบนแบตได้ไหม ยังไม่ทันได้เกี่ยวดีเลย ดิ้นเลย โอ้ตัวนี้เข้าแก้มนะครับ นี่ทุกคน SR-X ไซส์ประมาณ 2 โลนะครับตัวนี้ ไม่ใหญ่นะครับแต่สีสวยเฮ้ยผมชอบสีนี้นะชอบสีนี้กว่าสีดำอีกสวยดีอ่ะ มันเล่นสีได้ดีเขียวเหลืองอมม่วงไปเรื่อยอ่ะ <laughs> สีสวยนะครับทุกคน SR-X นะครับ สี่ขานะครับเตะน้ำดีนะครับตัวเบ็ด 6O 1 packing มี 3 ตัวนะครับโอเคฝากด้วยครับกับ SR-X นะครับคันที่ใช้เป็นคันไซโกะ Master Sniper Pro 10-20 นะครับ รอกก็เป็น DCA S24 โอเคฝากด้วยครับ รู้เรื่อง
นู่นนู่น
มันนวดกันตั้งแต่พี่ลงไปขี้แล้ว
มีตัว
เลย
พี่ลงไปปุ๊บเห็นปุ๊บมันกำลังนวด
แสดง พี่เข้าไปก็ต้องเข้าไปห้องผู้ป่วยหญิงอะดิ
ไม่ลงตรงนั้นแล้วก็ คิดว่าหลังห้องหลังผู้ป่วยหญิงจะมีห้องน้ำแต่มันไม่มีไง ก็เลย
อ๋อพี่ก็เลยเดินยาวไปนู่นเลย
เดินไปฉุกเฉินเลย
ถ้าฉุกเฉินมันมีอยู่ข้างหลังอะนะต้องลงบันไดไปใช่
อ่า ใช่
ทางนั้นนะใช่ นึกว่าเข้าไปในห้องผู้ป่วยหญิงเลย
น้ำเยอะหมดแล้ว
ผมได้ต่อแหละ
<laughs> ดูดไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย
ถึงขนาดได้ดูดแล้วก็ช่ำแหละ
คุยเรื่องเยอะเดี๋ยวปางจะขึ้นมาฟังด้วย คุยเรื่องเยอะๆเดี๋ยวปาล์มจะขึ้นมาฟังด้วย
ดังแน่ตรงนี้
อะไรคุยเรื่องอะไรนะ
เนี่ย
อะไรคุยเรื่องอะไรนะ
ดังแน่ หักไหมหักไหม เนี่ยต้องใช้ให้ตรงกับพื้นที่นะครับ เหยื่อครับ
โอ้ไตออกก่อน
โอ้ ผมพยายามอยู่ครับแป๊บนึง มันแรงมากเลยครับ
ไม่ที่จับได้ไตออกก่อน
อุ้ยทะลุแก้ว
ทะลุแก้มครับ แต่ไม่ยกดีกว่า <laughs> ไอเราก็อยากจะยกแหละแต่เราเช้าเช้าอยู่นะทุกคนยังเช้าเช้าอยู่นะ นี่ดูดิ ทะลุแก้มเลย ขอสวิงหน่อยครับ
ผมว่ามันกำลังไซส์กันอยู่เลย
เนี่ยพอเราคุยปุ๊บรู้เรื่อง
เข้าคู่เข้าคู่ สีสวยครับตัวนี้
โอเค ใส่ดี เยอะลื่นๆ
ครับผมแน่นๆหน่อยครับ จับสวิงเราทีไรเหมือนเก่งทุกที
อย่าว่าแต่ไต่เลยผมเก่งไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวไปเก่งไว้เนี่ย เดี๋ยวสวิง
เปิดหน่อย
สวิงต้องเข้า
รอบนี้ทะลุแก้มนะครับ ทุกคน สงสัยยังเนียนเลยส่งกบยางเลยเมื่อกี้ ทะลุแก้มไปเลยครับพี่น้อง ดำ ตัวนี้2 โลไป เอาสัก2 โลอย่าพูดเยอะนะเดี๋ยวไต่ว่าไม่ถึงเดี๋ยวไม่ถึงอีกไงแล้วพูดแค่นี้พอ2 โล
โอ้ยสักสี่ไป
รอบนี้มี4พอบอกเรา4ไม่ถึง
หรือจะขึ้นกิโล <laughs> ยังมีอย่างนั้นอีก
เดี๋ยวไต่ช่วยขึ้นกิโลอีกเมื่อวานโดนไปแล้วไง นี่ครับ นี่ SRX 4 ขา โอ้โห ตัวนี้สลายยานแล้วครับโดนฟันไปขาไปหนึ่ง เนี่ยห้อยต้องแตงต้องแตงเลยเนี่ยครับเหลือกระดูกหักไปแล้วเหลือแต่เนื้อ ห้อยแล้ว โอ้โหโหดตัวนี้อ่ะ โอ้เลยสุดยอดนะครับฝากกันด้วยครับ SRX ตัวนี้นะครับ1 packing มี3ตัวนะครับ4ขาใช้ได้หลาย action เด็ดขาหน้าออก action จะแบบหนักๆดังๆ เหมือนตีน้ำดังปุ๊กๆเลยนะครับโอเคฝากกันด้วยครับ SRX ใส่สวยนะครับคันก็เป็น ไซโกะมาสเตอร์สไนเปอร์โปร 10 20 ยาว6 ฟุต 8นะครับรอกก็เป็น DCA S24 กำลังเบรกอยู่ที่8กิโล และเป็นกำลังเบรกที่แบบนิ่งมากเลย เห็นปะเมื่อกี้ผมต้องคลายเบรกให้ฮะมันไม่เปิดเลยคือผมปิดไว้หมดจังหวะวัดก็เอาให้แน่นไว้ก่อนนะครับเราก็ต้องคลายเบรกช่วยนะครับ S24 นะครับรอบ 7.3 โอเคฝากด้วย ใส่สวยๆเลยกับ SRX สุดยอด ไป ย้ายหมายครับย้ายหมาย
ปิดเครื่องแล้วฮะ นู่นนะจอหุบนั่นเลย
ต่อ เราต้องไปให้ถึง
สูตรน้องพายไม่ได้ผมต้องสูตรพายไม่ได้
ใช่หุบนู่นสุดภายไม่ได้
ปล่อยให้พายนอนเลย
มันต้องเป็นไปตามสูตรนะ
ถึงอยากจะเข้าไง
อือหือ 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 ตุ้ม อือหือ ขึ้นจิบครับ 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 อือหือ
โอ้
ไปดีครับตัวนี้ ขึ้นจิบลากเหยื่อมาพอดีเลยอ่ะ
คู่ตัวนี้เปล่า
น่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวครับเบิ้ลสองครับ กัดเบานะ
มันดูดไง เอ้า
เอ้ามันมีอีก
โอเคขอสวิงหน่อยครับ
สักครู่ครับ เราวิ่งมันไปยากเหลือเกิน
มาครับ โอ้โหให้มาสวิงมาตากล้อง
หืม
ไหนให้สวิงมาอย่างเงี้ย โยนลงน้ำไหม ปึ๊บนี่
เออ
ไอ้หนุ่มอย่าเล่นเยอะสิคุณ
แรงเหลือแรงเหลือ
ขึ้นจิบครับทุกคน ขึ้นจิบ เต็ม ตัวนี้ขึ้นจิบ โอเค ทะลุครับตัวนี้ ตัวนี้ทะลุครับ ไต่ทะลุนะตัวนี้ ทะลุตา
โอ้ แน่นอนครับ
แน่นอนครับตัวนี้ โอเคได้ครับได้ครับ ได้ครับผม นี่ปัดมันขึ้นจิบอ่ะทุกคน <laughs> มันขึ้นจิบครับนั่นนะคือตีเข้าไปข้างในแล้วอยู่ๆมันขึ้นจิบมาผมก็โยกเหยื่อเข้าหาเลย มันก็ดูดเอาเลยนะครับ โอ้โหเอาเรื่องจริงๆ SRX นี่ดู เข้าปาก นี่ เอาเรื่องจริงๆ SRX นะครับตัวนี้นะครับ1 packing มีอยู่ 3 ตัวนะครับตัวเบ็ด1ตัวนะครับโหดมาก 4 ขานะครับ เด็ดขาหน้าออกก็ใช้ 2 ขาได้อีกนะครับ skipping แนะนำ2ขาน้ำหนักดีตีแม่นนะครับสำหรับงานปลาเนี่ยมาตีปลาลังเนี่ย ก็ใช้เป็น4ขา action จะเตะน้ำรัวๆนะครับอดใจไม่ไหวกัดแน่นอน โอเคฝากกันด้วยครับ SRX เหยื่อชโดนะครับตัวใหม่จากค่ายพลัวนะครับตัวแรกที่ทำชโดด้วยตัวนี้ test มานานมากโอเคฝากกันด้วยครับนะ คันที่ใช้ก็เป็นคันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โปรล็อกดีซีแอร์ S24 สุดยอด ฝากด้วยครับสุดยอด
ตัวนี้ไม่ใช่ ครับ
ไม่หักหรอก ไซส์ดีด้วย กูไปฝั่งนู้นไม่ได้ต่อ
อุ้ย
เหลือแต่ตัวเบ็ดแล้ว
สีสวยเกินตัวนี้
สีสวยมาก โอเคไต
ครับ
อ๋อสวิงด้วยครับ
ครับ
โอเค ตักก่อน โอเคครับทุกคน ไซส์ดีครับตัวนี้ มี5ครับตัวนี้ ไซส์เถียงก็บอกว่า5ไม่สนใจอ่ะ อุ้ยใหญ่จริงมันยาวด้วยนะ ใหญ่ยาวอ่ะเหมือนของผมเลย
ยอดนะครับ สุดยอดเลยครับรูปหล่อ
แม่ว่ารูปหล่อนี่ ยิ้มเลย โอ้โหทุกคน
ไม่แน่นะ มันอาจจะมันเลาะมานี่
โอ้โหดูดิ
ไอ้ตัวเนี้ย
ใหญ่ครับตัวนี้ เอาเรื่องนะ
ตัวนี้ของจริง
ของจริงตัวนี้ ฝากให้ไต่หน่อยแล้วก็ จับ <laughs> ตากล้องเล่นหลอนเนี่ย เหยื่อหายแล้วแต่ทุกคน โอ้มันโหดมากอ่ะ เหลือตัวเบ็ดครับ เข้าเต็มๆเลย ดูทุกคน เอาเรื่องนะครับนั่นนะ ปลาดำ วืดใส่ทีแรกก็ตีซ้ำไปอีกบุ้มเลย นะ โอ้โหสุดยอดนะครับไซส์สวยเลยตัวนี้ SRX ครับตัวนี้4ขานะครับ เลือกใช้ได้ตามที่ต้องการเลยจะ2ขา4ขานะครับตัวเบ็ด 6O นะครับแถมไปให้นะครับมีตัวเบ็ดแถมไปให้นะครับ นี่ครับ ไซส์ดีเลยนะครับฝากด้วยครับ SRX สุดยอดนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นนะ คันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โปรลอก DCR S24 นะครับตัวนี้ตีดีตีง่ายตีลื่น ฟีดกันเลยทีเดียวนะตีลื่นมากจริงๆแต่ก็ลองตีแล้วลื่นไหม
ลื่นดี
ร้อนนะครับช่วงนี้ <laughs> โอเคฝากด้วยครับ SRX